เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Azur Lane กันนะครับ โดยวันนี้ก็มีการอัปเดตโคตรใหญ่นะ ใหญ่เบ้งเลยนะฮะนั่นคือเรือ UR เข้ามานะครับ โดย UR ในครั้งนี้ก็เป็นเรือญี่ปุ่นนะครับ unzen นะ โอ้โห ชื่อแม่งสอบไปในทางสิบแปดบวกเหลือเกิน แล้วก็มีเรืออัปเดตมาเยอะมากมายนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเรือ UR unzen กันนะครับผม โดยผมมีตอนนี้ผมมีคิวอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ส่วนทองก็ เก้าหมื่น กว่านะ ยังไม่ถึงแสนเลย โอเค ไม่รอช้าดีกว่า เราไปกดกันเลย ก็สิบโลไป ตึงๆ skip เลย อืม เปิดมาก็เรือม่วง <laughs> ฮึบ โอ้โห เปิดมาก็โอวาริเลย เป็นเรือหน้าตู้นะฮะ โอเค โลแรกเปิดมาก็สวยอยู่นะ โอวาริมาก่อนเลย เรือหน้าตู้ซะด้วย โอเค โรที่สอง กดแบบ โนอีโก้ เปิดมาพาง ลอนดอน เออ โอ้โห ทาคาโอะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเอาไปปลดดาวนะ อืม เปิดมาท้องสองรอบเลยนะ แต่เป็นตัวซ้ำนะ โอเค ไปมันติที่สามเลย เปิดมาพาง หืม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อันนี้ โอเค เรือเต็มนะ ขอตัวไปทำการหาช่องเพิ่มนะ สักครู่ก็หลังจากไปเคลียร์ช่องมานะ ก็มาต่อเลยดีกว่า โอเค ชัดเจน ต่อไปก็มันติที่สี่นะฮะ น่าจะได้อีกประมาณสองมันตินะ เพราะว่าทองหมด <laughs> พอดีแบบว่าไม่ได้ฟาร์มหนักอ่ะ เฮ้ย โอวาริไม่ใบละ ไม่อีกลำละ ก็เจ๋วนะ ฮึบ อามากิมา <laughs> เก็บกดดาวเหมือนเดิม สำหรับลำซ้ำๆ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์เรือซากุระนะครับ ผมก็ได้เรือซากุระทองมาแบบหลายลำจัดเลย เหลือเชื่อจริงๆ โลนี้ก็ จ่ายไปสองเลยฮะสำหรับ ตัวทอง เปิดปะ เชี่ย ยังไม่ทันตั้งตัว เชี่ยเหลือจะเชื่อว่ะ มาแล้วครับสำหรับ unzen นะ เป็น Heavy Cruiser UR นะฮะ เรือซากุระ ได้มาในมันติที่ห้านะ โอ้โห เกินปุยมุ้ยไง สิ่งเดียวที่ตอนนี้ขาดนะฮะ โอเค มากดต่อที่เรือนะ โอ้โห ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ นี่คือเตรียมการคิดว่าแบบว่า เชียนต้องมาแบบ กว่าจะมากว่าจะออกนะ น่าจะนานอยู่อะไรอย่างนี้นะ เกียร์ทองผมก็เหลือหมื่นเก้านะฮะ ก็ กดได้อีกรอบนึงนะก็ขอขออีกสักรอบแล้วกันนะ เสพติดนะ เสพติดกาชานะ ตอนรอบสุดท้ายของ คลิปนี้ละ วันนี้ต้องการเรือม่วงอย่างเดียวนะ โอเค เปิดต่อที่เหลือ ฮึบมาโอชิคาโก แล้วเรือเรือม่วงกูไปไหนเนี่ย ฮัลโหล นี่ไงเรือม่วงคนละลำไอเวน เฮ้ย ขาดเรือม่วงลำเดียวนะ โอเค แสดงเรือม่วงไม่ได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการ สุ่มกาชา ตัวของ unzen นะ เป็นเรือ UR ของ Sakura Empire ผมก็ได้มาในราคาที่ถูกจัดๆนะ กดไปห้า ห้าสิบมันไอ้ห้ามันตินะฮะ ก็ได้มาแล้ว ไม่ไม่ต้องถึงการันตีนะ ผมขี้เกียจไปฟาร์มทองเพิ่มนะ <laughs> ถ้าฟาร์มทองก็ไปทำอย่างอื่นละ ก็สำหรับ skill ผมก็ไม่รู้อะไรเลยนะ <laughs> คือยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้แบบว่าไปหาข้อมูลนะว่าเฮ้ยลำนี้แม่งเก่งยังไงอะไรเงี้ยนะ แต่ดีไซน์ผมให้เลยนะสองร้อยห้าสิบล้านเต็มสิบ <laughs> อวยนะ skin ยังไม่เข้านะ skin นี่คือแบบว่าเหยียบผมทีนะ <laughs> โอเคถ้า skin เข้าก็น่าจะรู้กันแต่ทุกคนน่ารู้แล้วแหละว่า skin ดีขนาดไหนนะฮะสำหรับผมก็น่าจะจัดเหมือนกันนะ skin มีเพชรพอพอดีนะ แต่ skin รอบนี้นะโอ้โหอลังการหลาย skin เลยน่าสนใจมาก แล้วก็มี skin เก่าๆรีกลับมาด้วย แต่ก็น่าจะได้ skin เดียวนะ ไม่อยากเติมเพิ่มนะฮะแห้งไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแห้ง โอเค คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะ แล้วก็จะเป็นเกมอะไรก็ไปตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะ